สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอจะมาชวนเพื่อนๆทำซุปหน่อไม้ง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นมีอะไรบ้าง มีหมูนะคะ ใครมีปลาก็ใช้ปลา ใคร ไม่มีก็ใช้ไก่ได้ ใช้เนื้อได้เช่นกันนะคะ ซุปหน่อไม้ ทีนี้เอก็จะมี ต้นหอม หรือใช้พาสลีย์ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ต้นพาสลีย์นี่คือ คือต้นพาสลีย์เราจะใช้แทนแทน เอ่อใบใบใบโหระพาใบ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 เอ่อแมงลัก เราอยู่เมืองนอกเราจะใช้แทนใบแมงลักได้นะคะนี่คือต้นพาสลีย์นะคะเพื่อนๆคะ นะคะไปหาซื้อมาได้นะคะ มันจะออกคือมันจะออกรสชาติมันก็จะออกเผ็ดๆเหมือนใบแมงลักนั่นแหละค่ะ นะคะ สามารถใช้แทนกันได้นะคะ เราก็จะมีข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวแช่ คือถ้าเราเอาไปตำเขาก็เรียกว่าข้าวเบื่อนั่นเองนะคะข้าวเหนียวแช่ และที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นของเราตาโคออแลนด์นะคะ เพื่อนๆขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะขวดละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อ สาม ขวดขึ้นไป มันก็จะมีโปรของมันอยู่แล้วนะคะ สาม ขวด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทรวมส่งนะคะ และทีนี้ก็คือเอก็ไปซื้อนี่มาหน่อไม้ดองมาพร้อมใบย่านางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คั่ว กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกนะคะคั่วกระเทียมหอมแดงพริกจะเป็นพริกแห้งหรือจะเป็นพริกสดก็ได้เช่นกันนะ วันนี้เอกขอใช้เป็นพริกแห้งแล้วกัน เพราะพริกสดเอไม่มีหมดนะข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าคุณสามีดิฉันเมื่อคืน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนตำไอ้นี้นะแป๊บหนึ่ง เราจะใส่ พริกคั่วลงไป นะคะพริกที่เราคั่วไว้ เพื่อที่จะทำอย่างอื่นนะคะ เอกก็จะคั่วใส่กระปุกอย่างนี้เอาไว้นะคะ ก็จะไปตำเอา นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งระหว่างที่เอตำเนี่ยเอจะเอาหน่อไม้ไปใส่ หม้อต้มไว้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เอก็ ใส่ลงไปนะคะคือ คือเขาไอ้ไอ้เจ้าขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่าเรากินเองเรา คือใช้มือมันก็ไม่ได้อยู่ดีอะเพราะว่าเราต้องล้วง แป๊บหนึ่งนะ หน่อไม้เนี่ยเขาทำมาสำเร็จรูปแล้วอะค่ะเพื่อนๆเขาใส่ขวดมาสำเร็จรูปแล้ว เราก็เลย ไม่ต้องหาหน่อไม้เพิ่มไม่ต้องหาใบไม่ต้องตำใบยะนางเพิ่มมันมี คือเขาใส่ใบยะนางมาแล้ว นะคะ เราก็เอามา ตั้งไฟให้เดือด ใส่น้ำ นิดนึง ล้างขวดไป นะคะ นะคะ ก็จะตั้งใบยะนางเขาให้ เดือดไปพร้อมกับหน่อไม้นะคะเดี๋ยวเรา จะตำ อันนี้เราก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จะใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยนะคะตำพร้อมกันทีเดียว เดี๋ยวจะเล่าวีรกรรมลุงฮันให้ฟัง รอสักแป๊บหนึ่งก่อน จะเล่าวีรกรรมผัวเอาข้าวเหนียวไปทิ้งแช่ข้าวเหนียวไว้เมื่อคืน จะเล่าให้ฟัง <laughs> แป๊บหนึ่งขอเอาไปตำก่อนนะ มาเพื่อนๆพอน้ำใบย่านางเขาเริ่มเดือดเนาะ เอก็จะใส่ หมูสามชั้นลงไป นะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไป เพื่อนๆจะใช้เป็นกุ้งเป็นไก่เป็นเนื้อ ก็ได้นะคะหรือจะเป็นปลาก็ได้ นะคะ เราซุปไม่จำเป็นจะต้องใช้หมูตามเอนะคะดัดแปลงเอาเลย นะคะบางคนเขาเป็นอิสลามเขาไม่กินหมูก็จะใช้เนื้อได้ นะคะเอาเนื้อติดมันนิดๆนะคะมันจะอร่อย นะคะเดี๋ยวจะรอให้เขาเดือดเดี๋ยวเรามาคนกันนะคะเพื่อนๆแต่เขาเดือดแล้วแหละแต่ว่าเราก็จะรอให้เขาเดือดเต็มที่อีกทีนึงนะ มาค่ะเพื่อนๆหมู เขา เดือดแล้วใช่ไหม เราก็มา คน เราก็จะใส่ สิ่งที่เราตำลงไปเมื่อกี้พริก ข้าวเบื่อ หอมแดงกระเทียม นะคะ ใครจะใช้พริกสดก็ได้นะคะเพื่อนๆ นะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นของเราลงไปเลยค่ะ นะคะ คนเดียวเอาอยู่ ทุกงานปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลย เรายังไม่ต้องปรุงรสอะไรนะคะ เราใส่น้ำปลาร้าของเรา ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเอจะใส่แค่น้ำปลาร้าลงไปก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วค่ะ เพราะในน้ำปลาร้ามันปรุงมาสำเร็จรูปอยู่แล้ว มันเป็นสูตรเข้มข้น ปรุงมาสำเร็จรูปอยู่แล้ว ทีนี้ใครอยู่เมืองไทยก็ใส่ คือให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ชิมนะคะ ว่าเราต้องเติมอะไรอีกไหม แต่ส่วนตัวเอเอไม่เติมแล้วนะคะ เพราะแค่น้ำปลาร้าของเอก็เอาอยู่แล้วค่ะ ทีนี้ใครมีใบแมงลักก็ใส่ใบแมงลักตบท้าย ใครมีต้นหอม ใครมีต้นพาสลีย์อยู่เมืองนอกก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พอดีคุยกับโรงเรียนอยู่ สงสัยจะได้ต้องเลื่อนเรียนอีกแล้วมั้งเนี่ย ไปเรียนคือไปเรียนอีกมหาลัยหนึ่งแล้ว แต่อีกมหาลัยหนึ่งอะที่โรงเรียนเอาไว้อะ โคโรนามาต้องเลื่อนเรียน นะคะ เราต้องดูอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะคะ ต้องดูอีกทีหนึ่ง ว่าจะได้เลื่อนเรียนไหมหรือยังไง อืม สุดยอด ถ้าเกิดว่าใครไม่มีข้าวเบื่อนะ ใครไม่อยากตำข้าวเบื่อใส่ นะคะ เอแนะนำให้ใช้ เอ่อ ใช้ เอ่อ แป้งมัน นะคะ ใครไม่ ใครไม่ตำข้าวเบื่อใส่ เอแนะนำให้ใช้แป้งมัน นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นะคะ แป๊บนึงนะ บอกว่าเมื่อวานอะ ไอ้ล้างใบพาสลีย์แป๊บนึง เมื่อวานลุงฮันเอาข้าวเหนียวเอไปทิ้ง นะคะ เดี๋ยวเอไปคุยตอนที่เอกินข้าวดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป ไอ้นั้นแป๊บนึง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เอก็จะใส่ หอมต้นหอมลงไป นะคะ ใครมีใบแมงลักก็ใส่ไปเลยค่ะ แต่ของเอมีต้นหอมกับใบพาสลีย์ก็ใส่ต้นหอมกับใบพาสลีย์ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เหมือนเอ เพราะเราอยู่เมืองนอกเราก็ต้องดัดแปลงเอานะคะเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้ว เราจะมากินข้าวเหนียวร้อนๆเราจะปิดไฟแล้วนะคะ นี่เราจะใส่ต้น พาสลีย์ลงไปฮิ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  <laughs> นี่ค่ะ ใส่ต้นพาสลีย์ลงไปเลย นี่ นี่ นะคะเพื่อนๆคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆของเรา โอ้จบไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปคุยกับสกูลก่อน เดี๋ยวก็มานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปหน่อไม้ง่ายๆนะคะ โดยใช้ สูตรน้ำปลาร้าตราครัว ออลแลนด์ครัวเดียวอยู่ทุ่งงานปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปกินเนาะ คลิปนี้ ว้าว ว้าว บ๊ายบาย